แม้ก่อนทัวร์นาเมนต์จะถูกยกเป็นเต็งแชมป์ทีมต้นๆ หากแต่เมื่อถึงเวลาศึกยูโรเปิดฉากฟาดแข้งกันจริงๆ ทีมชาติอังกฤษกลับไม่ได้เข้าใกล้จุดนั้นเลยครับ ตรงกันข้ามพวกเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะตัวกุนซืออย่างเกเรตเซาเกตที่โดนทัวร์ลงยับยับแทบทุกนัด จะแท็กติกรัดกุมเน้นผลชวนง่วง หลังๆนี่ยิ่งเล่นก็ยิ่งไร้ทรงไม่สมกับเป็นทีมเต็ง ทรัพยากรล้นมือซุปตาเต็มทีม บรรดาตัวจริงอย่างจูดเคนหรือแม้แต่โฟเดน นักเตะเหล่านี้ล้วนฟอร์มร้อนแรงกับต้นสังกัด หากแต่เมื่อต้องสวมเสื้อทีมชาติลงเล่นให้เซาเกต พวกเขากลับเงียบกริบเล่นไม่ออกราวกับเป็นคนละคน ยังไม่พูดถึงผู้เล่นสำรองฝีเท้าดีอีกหลายราย ที่2นัดแรกแทบไม่ได้โอกาสลงสนามด้วยซ้ำ อีกเรื่องน่าหนักใจและทำเอาแฟนบอลอึ้งไปตามๆกัน คือเซาเกตให้เหตุผลถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติอังกฤษที่น่าผิดหวัง วันนั้นเป็นเพราะการขาดหายไปของคาเวนฟิลลิป มิดฟิลด์ซิตี้ฟอร์มออกทะเลที่ไม่มีชื่อในยูโรหนนี้ เรื่องดังกล่าวทำเอาหลายคนงงกับตรรกะเซาเกตเข้าไปใหญ่ครับ อย่าลืมว่านักเตะในตำแหน่งเดียวกันอย่างคอบบี้ไมนูหรือแม้แต่อดัมวาตันล้วนทำผลงานได้โดดเด่นกับสโมสร และพร้อมลงสนามทุกเมื่อ หากแต่กุนซือทีมชาติอังกฤษกลับไม่เลือกใช้งานนักเตะเอง แถมยังไปตะบี้ตะบันจับเทรนต์อาร์โนลด์มายืนเป็นกองกลาง ทั้งที่ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของแบ็คขวาลิเวอร์พูลตั้งแต่แรก เอาล่ะจากความอลหม่านในการจัดตัวผู้เล่น สลับไปดูผลงานรอบแบ่งกลุ่ม แมตช์ประเดิมสนาม ทีมชาติอังกฤษชนะเซอร์เบียหืดจับ 1-0 นัด 2 เสมอเดนมาร์กแบบโอกาสยิงน้อยกว่า 1-1 กระทั่งเกมสุดท้าย พวกเขาโชว์ฟอร์มได้สมคำล่ำลือด้วยการเจ๊าทีมรองบอลอย่างสโลวีเนีย 0-0 และถึงแม้ตอนจบ 5 แต้มในมือจะเพียงพอต่อการเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่ม C หากแต่ด้วยผลงานสุดย่ำแย่ในสนาม บวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา 3 นัดก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น นั่นทำเอาหลังเกมเมื่อคืน แฟนบอลไม่น้อยที่เดินทางมาเชียร์ทีมรักติดขอบสนาม เริ่มจะอดรนทนไม่ไหวกับเกเรตเซาเกตแล้วครับ บางส่งเสียงโห่แจกกล้วย ตะโกนไล่กุนซือรายนี้ลั่นโคโลนสเตเดียม อีกไม่น้อยออกอาการหัวร้อน โดยเฉพาะช่วงจังหวะเซาเกตพานักเตะเดินไปปรบมือขอบคุณแฟนบอลแถวมุมธงช็อตนั้นกองเชียร์กลุ่มหนึ่งถึงกับปาแก้วพลาสติกลงมาในสนาม ต่อหน้าต่อตาเซาเกตเลย เรียกว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังเกมเมื่อคืน ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าอังกฤษตกรอบด้วยซ้ำ อย่างว่าเลยครับ ในมุมแฟนบอลด้วยขุมกำลังนักเตะ รวมถึงการถูกยกให้เป็นทีมเต็งก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ ไม่แปลกที่พวกเขาจะคาดหวังอยากเห็นทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้น่าประทับใจกว่านี้ ตัดสลับไปฝั่งแกเรตเซาเกต แม้จะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แถม reaction จากแฟนบอลหลังเกมเมื่อคืนก็น่าจะบอกอะไรหลายอย่างละ หากแต่ล่าสุดดูเหมือนว่ากุนซือทรีไลออนจะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว เซาเกตให้สัมภาษณ์เชิงตัดพ้อถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ว่าผมเข้าใจปฏิกิริยาที่พวกเขาแสดงออกมานะ เป็นเรื่องดีสำหรับทีมที่แฟนบอลพุ่งเป้ามาที่ผมไม่ใช่ตัวนักเตะ อีกอย่างมันยังก่อให้เกิดบรรยากาศแปลกๆในการทำงานของผมด้วย ผมไม่เคยเห็นทีมไหนผ่านเข้ารอบและต้องมาเจออะไรแบบนี้มาก่อน ก็ไม่รู้ว่าคำสัมภาษณ์ของเซาเกตจะลดอุณหภูมิความเดือดดาลได้ไหม หากแต่ที่แน่ๆ ดูจากอาการแฟนบอลเมื่อคืน ทีมเข้ารอบยังโดนเละขนาดนี้ แล้วด่านน็อกเอาท์ทัพสิงโตคำรามเกิดพลาดท่าตกรอบแบบไม่มีทรงอีก นี่ไม่อยากนึกภาพเลยครับ ว่าทีมชาติอังกฤษของเกเรตเซาเกตจะทัวร์ลงฉ่ำขนาดไหน